นะครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้มามีอาการเสียอีกหนึ่งอาการนะครับ มาให้ เพื่อนช่างได้ดูกันนะครับเพื่อนสมาชิกได้ดูกัน โต๊ะรกเลยนะ <laughs> จัดของก่อน นะครับ รุ่นนี้นะ เป็น haier inverter นะครับ เริ่มเสียละ นะครับของเขาเนี่ยลักษณะเมนบอร์ดเป็นอย่างนี้นะครับนะ นะครับ บอร์ด ให้ดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับนี่นะครับ บอร์ด ครับ เป็นสนิมนะครับอ่ะเริ่มเป็นสนิมแล้วเห็นไหม ครับ เริ่มเป็นสนิมแล้ว ออกแบบมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช้อุปกรณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เริ่มเป็นสนิมขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมาดูอาการนะครับอ่า อาการนี้นะครับ เปิดติดนะครับแต่พัดลมตัวไหนไม่ทำงาน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเช็คนะครับแยกจะได้ไวขึ้นนะครับว่าจุดไหนเสีย นะครับ อันดับแรกนะ ถ้ามอเตอร์ไม่หมุนนะครับมาถ้ามามอเตอร์ไม่หมุนเนาะ ให้ชักปลั๊กมอเตอร์ออกมาก่อนเลยนะอันดับแรกนะ ชักมอเตอร์ออกมาเนี่ยดูว่าเป็นมอเตอร์อะไรนะครับ ถ้าเป็นสองแจ็คแบบนี้นะครับก็คือมอเตอร์ เอ ซี นะครับนะ เนี่ยที่ลูกเขาจะเขียนไว้อยู่ นะครับ เห็นไหมสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับนะยี่สิบวัตต์นะนี่ก็คือบอกขาบอกอะไรนะครับ มันจะเขียนบอกที่ตัวมันถ้าไม่เขียนเราก็สังเกตที่ปลั๊กนะครับมันจะมีอยู่สองปลั๊กหกเส้นนะครับนะปลั๊กนี้ปลั๊กไฟปลั๊กนี้ปลั๊กอ่าสาย เอฟ จี นะครับสาย control เรามาดูนะครับวิธีวัดมอเตอร์นะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่หมุนอันดับแรกนะให้เราตัวนี้ก่อนเลยนะครับชักปลั๊กออกมา ตั้งมิเตอร์นะครับอ่าวัดวัดโอห์มนะครับย่านเสียงก็ได้หรือโอห์มก็ได้นะครับ adjust ได้ลองก่อน ให้มันดัง นะครับมันดังปึ๊บ เรามาวัดที่มอเตอร์นะครับดูครับจิ้มขาไหนก็ได้นะครับจิ้มหนึ่งขา เห็นไหมครับเห็นค่าความต้านทานไหมที่มิเตอร์เห็นไหมครับอ่า จะขึ้นนะครับ มันจะต้องขึ้น ทุกขานะครับที่เราวัดเห็นไหม ขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับจะอยู่ในหลักโอห์มส่วนมากนะครับถ้า K หรือ เมก อะไรน่าจะเสียไปละ นะครับเนี่ยจะอยู่เป็นโอห์มนะครับมา ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าอ่ามอเตอร์ขดลวดไม่ขาดนะครับขดลวดไม่ขาดใช้ได้อยู่ นะครับอาจจะหมุนแล้วกินกระแสหรือว่าอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะแต่ถ้าเราวัดได้อย่างนี้แล้วก็คือโดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้ได้นะครับ ถ้าเราวัดมอเตอร์เสร็จแล้วปุ๊บเสร็จนะครับ มอเตอร์ไม่เสียเราก็มา เล็งมาที่บอร์ดได้เลยนะครับแสดงว่าต้องเป็นที่บอร์ดนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไม่หมุนเนาะ มอเตอร์ไม่หมุน มอเตอร์ไม่เสีย บอร์ดต้องมีปัญหานะครับ แต่อาการเนี้ยผมซ่อมไปแล้วนะครับผมซ่อมชุด control ชุดนี้นะครับนะ control นะ ชุดนี้นะครับชุดไอ ไฟ กาวร้อนกับกาวเย็นนี่นะครับชุด opto นะครับ opto isolator นะครับชุดนี้ผมซ่อมไป นะครับ พอวัดมอเตอร์แล้วไม่เสียนะครับให้เรามาวัดนะ ให้เรามาวัดนี่เลยสายสีนี้เลยนะครับสายสีแดงกับสีดำนะครับ ที่เสียบอยู่นะครับ นี่เห็นไหมแดงดำนะครับ ว่ามีไฟไหมนะครับสองจุดนี้นะ สองจุดนี้เห็นไหม นะ เรามาดูที่มอเตอร์ก็ได้เขาจะบอกอยู่นะครับนะ อันไหนที่เป็นไฟนะครับนี่ จะมีสองเส้นนะครับนี่ แดงดำนะครับแดงดำนะครับ วี ซี ซี กับกาว เอ้ยนี่ครับแดงดำไม่ใช่ข้างบนเป็น เอฟ จี นะครับนี่แดงดำเห็นไหม ตรงที่เป็นไฟ เอ ซี ใช่ไหมแดงดำ red และ black นะครับให้วัดสองอันนี้นะครับ วัดสองอันนี้ต้องมีไฟนะครับนะ ต้องมีไฟนะครับถ้าไม่มีไฟแสดงว่า ชุด control พวก ไฟสองร้อยยี่สิบเสียนะครับจะเป็นชุดฝั่งนี้หรือว่าว่า ไอ ซี จะเสียเองนะครับงั้นก็แล้วแต่เราก็ต้องวัดไล่ย้อนกลับไปแล้วอุปกรณ์ควบนะครับ หรือว่า C นะครับนะ เราก็ไล่ย้อนกลับไป นะแต่ ถ้าวัดแล้วไม่มีเราก็จะย้อนกลับไปแต่ถ้าเราวัดแล้วมีนะครับ ก็มาดูที่มอเตอร์อีกรอบหนึ่งแต่ส่วนมากถ้าจุดนี้มีนะครับมอเตอร์ต้องติด นะปกติเลยมอเตอร์ต้องติดนะครับ นะเดี๋ยวผมจะมาลองลองวัดให้ดูนะครับ อันนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่าว่าได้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 จริงไหม นะครับก่อนใส่มอเตอร์ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊ก อ่าเนี่ย ผมเปิดเครื่องก่อน อ่าเปิดเครื่องนะครับ มาดู สองร้อยยี่สิบนะ นะครับให้วัดตรงนี้นะครับกับตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะมีไฟสองร้อยยี่สิบไอ้สองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับเห็นไหม นะครับจุดนี้จะต้องจะต้องมีไฟนะครับนะ อันนี้คือสภาวะแรกนะมอเตอร์ปรับ high นะครับไฟก็จะออกเต็ม วัดจุดนี้นะครับ จะต้องมีไฟนะครับแล้วก็จะมี ชุดฝั่งนี้นะครับจะมีคำสั่งมาอีกนะครับอันนี้ผมวัดให้ดู แค่สองร้อยยี่สิบ นะ เดี๋ยวเราลองเอามอเตอร์มาใส่ดูนะครับว่าติดจริงไหม นะครับนะ ทอดปลั๊กก่อน อย่าลืมสายเสียบ เอฟ จี ด้วยนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เสียบ เอฟ จี เดี๋ยวมันจะฟ้องว่ามอเตอร์ไม่มีนะครับ เสียบปลั๊ก นะครับ มีไฟใช่ไหม อ่าพอมีโหลดแล้วไฟก็จะเหลือประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โวลต์นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มอเตอร์หมุนแล้วเห็นไหม มอเตอร์หมุนแล้วเห็นไหมครับนี่นะ เมื่อวัดไฟพวกนี้ได้แล้วหมุนแล้วนะครับอย่าลืมเช็คจุดนี้ด้วยนะครับก่อนจะส่งงานลูกค้า ให้มาดูจุดนี้นะครับ ขั้ว เอฟ จี นะครับ เอฟ จี กับ วี เอส พี นะครับ ก็ไม่ถึง เห็นไหมครับ อันนี้คือไฟเลี้ยงนะครับเห็นไหม จะได้ห้าโวลต์นะครับอ่า แล้วอีกขาหนึ่งอ่าอีกขานี้เป็น เอฟ จี นะครับ เอฟ จี ก็คือพันที่กลับไปบอกอ่าว่ามอเตอร์หมุนแล้วนะครับนะเห็นไหม ครับ เอฟ จี จะได้ สองจุดห้า นะครับกลับไปบอกมอเตอร์ถ้าเส้นนี้ไม่มีนะครับอ่า ซี พี ยู จะฟ้องทันทีว่ามอเตอร์ไม่หมุนนะครับถ้าเส้นนี้ชำรุดนะไม่มีสัญญาณออกนะครับ ฝั่งนี้เราก็ไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยง วี ซี ซี ห้าโวลต์ ฝั่งนี้ก็เอออีกขาหนึ่งก็ วี เอส พี นะครับ สองจุดห้า ครับแค่นี้นะครับวิธีเช็ค ง่ายๆนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ เอ ซี ก็จะจะเช็คประมาณนี้นะครับนะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยว จะมีอาการเสียที่ง่ายๆ